สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังซีเฮดนะฮะพบกันอีกครั้งในเกม War Robots ครับผม ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Giveaway อีกแล้วครับผม เย้ กิจกรรม Giveaway ครั้งนี้ครับ จะทำการแจกปืน Subduer อ่าก็เป็นการแจกปืน Subduer ครั้งที่ สอง แล้วนะ ครั้งแรกแจกไปแล้วเมื่อ อต้นปีนะครับเนี่ย Subduer นะครับ ครั้งนี้ก็มาแจกเป็นกระปืนอ่าเป็นครั้งที่สองเนาะก็คือต้องว่าเป็นกระบอกที่ สอง แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาลง ไอ ดี ไว้ได้เลยนะครับผมกติกานะครับขึ้นไว้ให้เลยสรรพคุณของเจ้าปืนนี้ก็คือเรียกได้ว่ายิงได้ หกร้อย เมตรครับเป็นปืนสนิมหนักนั่นเองนะครับผมนะเป็นปืนสนิมขนาดหนัก ซึ่งยังไม่ได้รับการ nerf หรือ buff แต่อย่างใดนะแต่ในอนาคตอันใกล้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรอดไหมนะครับเพราะว่ามันยังติดอยู่กับเจ้าคูลี่อยู่นะครับมันมาพร้อมกันนะก็เลยอาจจะทำให้การ rebalance หรือการ nerf การ buff นั้นยังไม่ถึงคิวนะทุกคนแต่ก็คงใกล้นะครับ นะก็คงใกล้เข้ามาแล้วล่ะนะครับจะลักษณะไหนต่อก็คงจะ ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกติกาจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปเนาะกด subscribe ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนะกดไว้ได้เลยนะเพราะกิจกรรมของเรานั้นมีต่อเนื่องนะครับ ส่วนสำคัญเลยคือแฮชแท็กครับ R U N G C H ครับย้ำแฮชแท็ก R U N G C H ครับ แล้วก็เว้นวรรค ไอ ดี ของเพื่อนๆเว้นวรรคอีกทีหนึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มตัวเองนั่นคืออะไรก็สามารถบอกยี่ห้อโทรศัพท์มาได้เลยนะครับใช้ Oppo ใช้อะไรก็เขียนมาครับนะนะครับก็คือจริงๆแล้วแพลตฟอร์มเนี่ยก็แบ่งแยกได้เป็นง่ายๆครับ Android ก็ อะไรที่ไม่ใช่ Apple นะครับหรือของ iPhone เนี่ยก็จะเป็น Android ส่วนพวก Apple หรือ iPhone ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad อะไรนะครับ ยี่ห้อผลไม้ก็จะเป็น iOS นั่นเองนะส่วนคนที่เล่นในคอมก็สามารถลง ไอ ดี ได้ด้วยนะ My Game อะไรต่ออะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับอ่าก็มาลงไว้ได้ใน ไอ ดี นี้นะครับผม แล้วก็สมาชิกครับ สมาชิกก็เช่นเคยนะสามารถลง ไอ ดี ไว้ที่คลิปนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมไปลง ไอ ดี ไว้ในคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกด้วยซึ่งผมจะลงไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะรู้วิธีการจับแจกแล้วนะครับก็ไม่ยากนะไปลงไว้ได้เลยนะครับนะสมาชิกทุกท่านเนี่ยน่าจะทราบดีนะครับก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะนะครับผมเองก็แม่ครั้งที่แล้วจับยากไปหน่อยโอเคฮะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรม Giveaway นะครับแจก Subduer นั่นเองนะครับคงจะเข้าใจกันแล้วนะทุกคนเพราะทำกันมาหลายครั้งแล้วนะไปนะครับจับแจกแบบนี้ก็ต้องเล่นเลยปะล่ะเออมันต้องเล่นโชว์แล้วนะครับสักหนึ่งเกมนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะจะได้เอาไปทำคอนเทนต์เอ้ยไม่ใช่จิเอาไว้ทำชื่อเรื่อง ชื่อคลิปนะครับว่ายังไงดีไปเล่นกันสดๆแบบนี้เลยนะรอก่อนครับผมจับคู่ฮะ ไม่รู้จะนานขนาดไหนนะทุกคน ก็จับไปครับนานขนาดไหนหลังก็รอได้เอามาแล้วนะครับผมงานนี้ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใดเพื่อนๆจะเห็นความเอ่อมันหรือเปล่าไม่แน่ใจก็จะเห็นกันตอนนี้เลยนะครับไปเริ่มต้นด้วยแพะฮะเฮ้ย แพ้อีกแล้วนะครับผมแพ้นี่โดน nerf ไปแล้วนะแต่หลังก็ยังใช้อยู่นะครับติดปืนลำโพงสองกระบอกแล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้าอุ้ยโดนยิง โดนยิงโอ้โหเลือดลดเลือดลดไอ้พวกสายแคมป์ข้างหลังนี่เดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะตอนนี้ขอยัดดูคู่ต่อสู้ก่อนเล่นจริงเจ็บจริงนะครับผมเอ้ยยิงถี่เหลือเกินนะแก อืมยิงถี่เหลือเกินนะแกนะยิงหลังด้วยนะอาหาเดกอนครับผมจัดเลยดีกว่านะครับ เจอตัวแรกเดกอนครับสายบูสายลุยอย่างผมนะครับ สายหัวร้อนนอนไม่ได้นะครับผมบอกได้เลย สายหัวร้อนนอนไม่เป็นสุขนะครับมันต้องรุยฮะ แน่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 ยิงใส่ครับโอ้ยปืนแรงครับคือที่มันแรงไม่ใช่อะไรมันมีเยอะนะครับเฮ้ยปืนมันมีหลายกระบอกนะครับเดี๋ยวเราต้องรอครับจังหวะที่เราอยู่กับที่นั้นเราไม่แรงนะเราต้องวิ่ง วิ่งเข้าใส่ฮะหลายๆคนบอกเอ้ย ต้องวิ่งเข้าใส่แล้วเขาหนีนะครับก็ทำไงได้ล่ะครับเขาก็ต้องหนีนะเฮ้ยโดนช็อตครับปึ๊บต้องวิ่งก่อนแตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันสังเกตนะครับมีใครใช้ปืนช็อต เฮ้ย แบบนี้มันก็ไม่สวยดิเพื่อนเฮ้ยไปก่อนแล้วครับผมวับ เอ้ยเร็วเหรอแกเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอครับ อ่ะมา มา แล้วใครมาบังเนี่ยใครมาบังเดี๋ยวก็ตายพอดี อือหืออือหือ แตกไปซิ ต้องเอาคืนครับงานนี้ช็อตให้หมดก่อนเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเป้าหมายครับเป้าหมาย เป้าหมายมาแล้วนะครับสองหน่อสองหน่อ สองหน่อครับตัวหลังครับมับไปแล้วจ้า ช็อตครับ เฮ้ยกลับบ้านซะก่อนตายห่าแล้ว ตายห่าแล้วตายห่าแล้วใครวะเนี่ย อืดเดกอนเจ้าเดิม อืดยังไงอะครับ ปับ ยังไงอะครับมันต้องมีสักตัวแล้วนะที่ตายโอ้โหแตกเลยที่เดกอนตัวนี้เอาเรื่องว่ะ เดกอนตัวนี้เอาเรื่องว่ะมาครับ Subduer ครับ นะ เปิดโล่ครับวางป้อม ต้องเอาให้ได้นะเดกอนตัวนี้ครับหรือเอาอยู่เอาไม่อยู่นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นภัยต่อเพื่อนฝูงครับ เฮ้ย ยังไงอ้าวมีกระตุกนิดนึงมีสะดุดมียึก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 ยังไงยังไงครับลิง เฮ้ยลิงไฟฟ้าครับ เฮ้ยลิงไฟฟ้าฮะ นะครับ เอาเรื่องนะอย่างนี้มันก็เก็บเพื่อนเราหมดไอ้ปืนไฟฟ้าเริ่มระบาดนะทุกคนเฮ้ยเอาแล้วก่อนเลยครับผมไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับมันรู้ครับ เฮ้ยเหมือนรู้เหมือนรู้ นะครับถ้าโดนล็อกขาเมื่อไหร่นะครับจบบอกได้เลยไอ้ตัวเนี้ย นะครับเร็วซะด้วยนะเฮ้ยเอาเพื่อนแตกหมดแล้ว นะครับแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงอ้าว Nether ครับเพื่อนๆบอกให้ผมเล่น Nether นะพอเล่น Nether ซะหน่อยนะครับเฮ้ย เจอลิงก์เข้าไปครับงานนี้ นะครับ ยิงไหมยิงก็ไม่ค่อยอยากจะโดนเฮ้ยหายตัวอีกแล้วครับ นะครับลิงก์มีดีตรงหายตัวเร็วนะครับทุกคน เนี่ยเพื่อนแตกมาแล้วนะครับปืนไฟฟ้าก็ยังถือว่าเป็นปืนใหม่ที่โหดมากๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเนี่ยเจอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ไม่มีการต้านทานนะทุกคนเพราะปืนใหม่แรงนะครับยิงครับ ยิงครับแตกไปจบไหมจบไหม อืม กว่าจะได้ครับผมเล่นเอาสไตล์ไปหลายตัวเลยนะเฮ้ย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  เออผมก็ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้นะกลัวเจอปืนโค้งครับ กลัวเจอปืนโค้งฮะ ไม่ใช่เลยนะครับนั่นไงพูดปุ๊บเจอปั๊บครับ นะครับเนเธอร์เองก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหนานะครับผมแหม ทำอะไรไม่ถนัดเลยนะทุกคน นะครับเสียเปรียบอย่างหนักโอ้โดนยิงครับเรียบร้อยเลยเจอปืนสายฟ้าอีกต่างหาก เฮ้ยยับอีกแล้วเหรอเนี่ย เวลาเล่นโชว์ในเกมทีไรนะครับผมคอยจะยับทุกทีเลยงานนี้ อืมงูครับ อย่างไรเราต้องทำคะแนนให้ดีไว้ก่อนนะนี่แหละฮะอย่างที่บอกอุ้ยมีริปเปอร์ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เฮ้ยอันนี้ก็ยิงเหลือเกินนะครับผม เอ้ยยังไงครับงู อ้าวมาดิ ช็อตไปช็อตไปอุ้ยมีโดนยิงครับโดนยิงโดนยิงยังไงทันไหมทันไหมโอ้โหงูบิน งูบินครับ โดนยิงโดนยิงแตกไปหนึ่ง แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนโอ้โหโอ้โหแรงแรง เจ็บปวดครับรวดร้าวงานนี้เจ็บหนักเจ็บหนักผมมาเจ็บ เปิดครับไม่รอดอีกแล้ว อะไรกันเนี่ยมันช่างโหดกันจริงๆนะทุกคนดูดินี่แหละครับผมการที่อยู่ลีกสูงๆนะที่น้องๆบอกพี่ลังขอเล่นด้วยนะทำไมตายง่ายดูผมเป็นตัวอย่างนะทุกคนผมก็ตายนะทุกคนไม่ใช่ว่าผมจะไม่ตายนะเออ นะครับเพราะฉะนั้นตายกันรัวๆนะครับ นี่ฮะเจอคนเก่งนะครับเจอคนที่เอ่อหนักๆนะอันนี้เรียบร้อยครับผมเกมนี้ก็จบไปเรียบร้อยแพ้อีกแล้วทุกคน <laughs> ไม่เคยที่จะชนะโชว์กับเขาสักทีนะรู้สึกว่าตั้งแต่ทำกิจกรรม giveaway แล้วเล่นให้ดูเนี่ย เออ รู้สึกว่าจะมีชนะอยู่ครั้งเดียวนะนอกนั้นก็แพ้รัวๆนะเดี๋ยวมาดูคะแนนกันหน่อยครับแพ้แบบนี้จะได้คะแนนไปสักเท่าไหร่นะ เออ ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเจอปืนไฟฟ้าเยอะนะครับทีมเราเนี่ยไม่มีเลยนะปืนไฟฟ้าเนี่ย นะครับรู้สึกว่าจะมีแต่ทีมฝั่งตรงข้ามเอาโหลดนานครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับช่วงปรับเปลี่ยนต่างๆนะครับของทางเกมเนาะก็อาจจะมี ช้าบ้างสะดุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะเออช่วงเปลี่ยนเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนแพทเนี่ยจะเป็นประจำอ้าว ยังไงเอ่ยจะดูคะแนนนะครับผม จะได้ดูไหมเนี่ย จะได้ดูไหม เอารอนาน ยังไงฮะ เอออ่ะมาแล้วโอ้ที่สองทุกคนอ่ะที่สองก็ยังบวกอยู่นะครับผมเฮ้ย ฝั่งเราก็โหดไม่ใช่ไอโหดเอาเรื่องนะคิวไปตั้งสิบสองตัวเลยนะ เออฝั่งเขาคิวสิบสามครับแสดงว่ามีคนเก่งอยู่ฝั่งละคนนะทุกคนแบบนี้นะส่วนเราได้ที่สองนะเออไม่ธรรมดานะตัวนี้เดี๋ยวดูหน่อยสิ ว่าเขาคือใครถ้วยสิงครับระดับ เจ็ดพัน กว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก็เป็นคนเหมือนจะเป็นคนต่างต่างชาติจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจดูฝั่งตรงข้ามนะครับหัวสิงระดับ ห้าพัน ครับโอ้โหโหดเหลือเกิน นะครับไหนดูหน่อยสิ ทำไมถึงโหดปานนี้นะครับ โอ้โหนี่ฮะแม่จริงๆก็ไม่น่าโหดขนาดนั้นนะแต่ก็โหดนะครับทุกคนนี่ฮะมีลิงก์ปืนช็อตครับ นี่ฮะเพื่อนๆก็ดูเลยนะเขาแต่งกันยังไงเฮ้ย ช็อต Mark สามเลยเหรอไม่ธรรมดานะเดกอนครับว่ามีปืน Mark สามนี่เองนะครับผมก็เรียกได้ว่าลงทุนน่าดูนะเพราะผมเองก็ยังไม่มีปืน Mark สามเลยนะครับเล่นมาตั้งนานมีน้อยนะครับ โอเคฮะมาดูฝั่งเราบ้างนะครับเพื่อจะได้เห็นนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเขาใช้อะไรกัน นะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะเอ้ย แบบนี้ครับนี่ดูปืนเขาครับ นะครับคูลี่ช็อตไฟฟ้านะครับเป็นแพะนะแล้วก็ตัวนี่ครับเจ้าตั๊กแตนนะครับใช้คูลี่สองตัวนะครับแต่ปืนเนี่ยดูดิ นะครับหุ่น Mark สามทั้งหมดนะปืนเนี่ยยังไม่เอ้าปืน ultimate นะครับอเวนเจอร์นะเออ ก็ยังเป็นปืนผสมอยู่เลยนะเออก็ประมาณนี้ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือกิจกรรม Giveaway นั่นเองอย่าลืมนะครับผมไปลง ไอ ดี กันไว้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับครั้งต่อไปเนาะก็สนุกสนานกันไปแพ้แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะแนนบวกอย่าไปซีเรียสมันนะครับเกมนี้แพ้บ่อยกว่าชนะอยู่แล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาลง ไอ ดี กันไว้เยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายครับผม